รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เป็นทริปแรกของเราด้วยนะ
เออไม่เคยมา
ปกติเที่ยวแต่กับผัวพี่ไอ้
ไว้ เขาบอกว่าคลองตรงเนี้ย
อืม
แบ่งสองจังหวัดเลยฝั่งนู้นเป็นระยองฝั่งนู้นเป็นยะลา
เอ้ย หนูจะพาพี่เนี่ยขับ ATV ยังไงคะยังไงคะ
มา มา ทุเรียนระยองอร่อยมากเนาะ สนับสนุนโดยลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
Follow me ตามหมามีมาสัปดาห์นี้พาเที่ยว สอง จังหวัดในที่เดียวไปเลย ระยองแล้วก็จันทบุรี พาทำบุญพร้อมตะลุยกิจกรรมมันๆ รับรองว่าถูกใจสายมูและสายลุยแน่นอน ที่สำคัญนะจ๊ะทริปนี้หมามีมีไกด์สาวสวยคอยนำเที่ยวอีกด้วยไปะตามหมามีมาเลยจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคลองพระเจ้านะคะเรานัดเพื่อนสาวเราเอาไว้เป็นเพื่อนสาวที่เจอกี่ทีก็สวยขึ้นสวยขึ้นตลอดเลยแต่ระหว่างรอเพื่อนมาสั่งน้ำแข็งใสก่อนนะคะ มาถึงระยองนี่จริงๆต้องบอกว่ามีสาวเจ้าถิ่นมาเดินกับเราด้วยต้องโทรตามอีกนิดนึงเผื่อแกลืมเปิ้ลพี่อยู่ที่วัด
ฮัลโหลพี่เบน
เอ้ยพี่อยู่ที่วัดแล้ว
อ๋อนี่ก็หนูก็อยู่ที่วัดแต่พี่เบนอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
หาพี่ไม่เจอเลยอะ
พี่อยู่ตรงน้ำแข็งใสอะเปิ้ล
อ๋อหนูก็อยู่ตรงน้ำแข็งใสอะเนี่ย
อ้าวตายแล้วไม่เราไม่เจอว้ายแหม
เออ พี่เบนสวัสดีค่ะ
เธอ
คิดถึงจังเลยอะ
วันนี้มาวัดนี้เคยมาไหม
ยังไม่เคยมาเลย
วัดคลองพระเจ้าเออ
ใช่ ดีใจมากที่แบบว่าวันนี้ได้มาเที่ยวกับพี่เบนซ์
เนาะ
แล้วต่างจังหวัดเป็นทริปแรกของเราด้วยนะ
เออไม่เคยมา
ปกติเที่ยวแต่กับผัวพี่ไอ้
ไว้ คือจริงๆพี่นัดเปิ้ลมาไม่ใช่นะพี่ให้เปิ้ลพาเที่ยว
ถูก เอาเหรอคะเอาหนูนึกว่าพี่เบนซ์จะพาแบบหนูมาเบิกแบบเนตรแบบที่ที่มันแปลกๆที่หนูไม่เคยไปบ้าง
เออ แต่ที่นี่แหละทีมงานบอกพี่ว่าเปิ้ลยังไม่เคยมา
ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นโรงทานของทางวัดนะเขาไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์ใช่ไหมคะ
น่ารักมากจะเอากับเขาสักถ้วยไหมล่ะ
ได้ค่ะ นี่น้องพาไปดูบูธนี้สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน วัยรุ่นรุ่นนี้
เรียกว่า
เท่าไหร่แล้วจ้ะ <laughs> ที่หนูบอกบูธนี้คือดีมากพี
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
่
ปกติแล้วถ้าหนูมาที่เนี่ยค่ะแล้วหนูเดินไม่เป็นหนูหนูงงงแบบไม่รู้จะไปเที่ยวไหนหนูถามใครได้บ้างคะ หาพระอาจารย์เลยเหรอ หมายถึงให้ฉันเรียนเชิญพระอาจารย์พาเที่ยวเหรอเออไปงั้นเราเข้าไปหาพระอาจารย์ข้างในขอบคุณมากนะคะแม่แม่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ้าวแก๊งนี้สวัสดีค่ะคุ
สวัสดีค่ะ
ณ คุณค่ะ
นี่แก๊งลูกแม่บ้านทหารบก อันเนี้ยยังพอโอเคได้ เอาบอกเอานมกับน้ำแข็ง
อะไรอะไร
แต่อันนี้เอาน้ำแข็งอย่างเดียวค่ะ
อ้าวก็ก็มันพี่บอกว่าเป็นร้านน้ำแข็งใสนะคะหนูก็เอาน้ำแข็งแบบใสๆไม่มีสีไม่มีน้ำเลย อันนี้เราอยู่ตรงเขาชะเมานะ แล้วก็คลองที่เราเห็นมาเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ลงมาจากเขาชะเมาเลย
ค่ะ
เขาบอกว่าคลองตรงนี้
อืม
แบ่งสองจังหวัดเลย ฝั่งนู้นเป็นระยอง
ค่ะ
ฝั่งนู้นเป็นยะลา
เอ้ย
ไม่ใช่เหรอ
ระนองระยองยะลาอย่างเงี้ยเหรอพี่
<laughs> ล้อเล่น
ฝั่งนี้เป็นระยองฝั่งนี้เป็นจันทบุรีเอาเราข้ามจังหวัดแล้วนะจ๊ะ
ระยองเห็นไหม ขอรอด เฮ้ย
เฮ้ยพี่มาอยู่จันทบุรีแล้วว่ะโอ๊ยตายแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะ ดินแดนสองจังหวัด
วัดคลองพระเจ้าดินแดนสองจังหวัดตั้งอยู่ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองและอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีวัดตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติกลางหุบเขาบรรยากาศรอบๆนั้นสวยงามแล้วก็เงียบสงบผู้คนนั้นนิยมมาสักการะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์และขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่พระบรมราชานุสาวรีย์ที่ก่อสร้างหลังคาเป็นรูปพระมาลาแห่งแรกของจังหวัดระยองอีกด้วยจ้า
กราบนมัสการค่ะ
กราบ ค่ะ
เราต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านพระครูประหลัดโสพลนะคะ มาเป็นไกด์ให้พวกเรา
ชื่อวัดคลองพระเจ้าตามตำนานจริงๆคือที่นี่เป็นสถานที่ของต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นตามท้องถิ่นเรียกว่าต้นพระเจ้าห้าพระองค์
อ๋อ ชื่อต้นไม้ชื่อต้น
ต้นพระเจ้าห้าพระองค์
ก็จะสร้างพระเจ้าห้าพระองค์ซึ่งอยู่ทางนู้น เป็นศาลาห้าเหลี่ยมก็มีสร้างองค์พ่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งเกี่ยวเนื่องกับการกู้ชาติสันนิษฐานว่าพระองค์ท่านเนี่ยเคยเสด็จมาที่นี่ก็มาอธิษฐานบารมีในการกู้ชาติโดยใช้เม็ดพระเจ้าห้าพระองค์เป็นสัญลักษณ์ว่าถ้ากู้ชาติสำเร็จก็จะถวาย
อืม ค่ะ ค่ะ
แผ่นดินเป็นพุทธบูชา
คนปกติที่เขามาที่นี่กันเขามาขออะไรกันเหรอ
พระเจ้าห้าพระองค์จะเรื่องของความสงบส่วนตรงนี้ก็เป็นเรื่องของความสำเร็จอย่างเช่นตรงนี้ก็เป็นการถวายปืนใหญ่
อ่ามีถวายปืนใหญ่แล้วก็มียิงปืนถวาย
ถวายปืนใหญ่ ยิงปืนถวาย
แล้วก็หนูเห็นนะคะ ถ้าเรามองจากข้างนอกเข้ามา ดูเหมือนเป็นรูปทรงหมวก
เครื่องทรงพระมาลา
ใครเป็นคนเลือกทรงแบบนี้คะ
ก็ตั้งใจว่าให้คนที่มาสักการะเนี่ยจะมีความร่มเย็นด้วยบางครั้งเนี่ยเราไปสร้างไว้กลางแดดอย่างเงี้ย
ค่ะ
คนไหว้ก็ร้อน
อ่าก็จริง
ที่นี่ก็คือมาไหว้แล้วร่มเย็นเข้ามาจะมีลมเย็นพัดผ่านมีเสียงกระดิ่งมีอะไรให้มีความสงบก่อน
ใช่ เสร็จความว่างามเลิศแสนประเสริฐสิ่งสมอารมณ์หมายอุ้ยสาธุจะตกถิ่นฐานใดไม่อดตายโอ้ยสาธุอีกถือว่าดี
บ่งชัดตัวมัจฉาจะกลายเป็นมังกรเหมือนก่อนมา
เฮ้ย เออ
ท่านว่าจักสมจิตคิดประสงค์จงอุตีส่าห์หมั่นทำในจำนงเก็บกลับบ้านที่ก้าวว่าดีเท่านี้เอ่ยสา
โอ้ยด เอ้ยดีจังเลยอ่ะสาธุสาธุสาธุ
ไม่ลง นี่ไงล่ะ ทำการใหญ่ใจต้องนิ่งสิแม่
อ่ะปั้นไปปั้นปั้นไปปั้น
โอ้โห มันหมดแล้วแม่ด้วย
เออดังมากเลย
ปังปังค่
สาธุ ที่นี่ก็ผูกพันกับพญานาคเหมือนกันเหรอคะ
พญานาคตามตำนานจะชอบอาศัยอยู่ตามน้ำที่สะอาด อย่างที่นี่เป็นน้ำสะอาด เพราะว่าเป็นน้ำลงจากภูเขาแล้วก็มาที่นี่เลย ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมของพญานาค ก็จะมีพญานาคประธานเป็นพญานาคเก้าเศียร แล้วก็จะมีบริวารอยู่แปดพระองค์ เรียกว่านาคสภาหรือคล้ายๆว่าเป็นที่จำศีลเป็นที่บำเพ็ญของพญานาคส่วนหนึ่ง
กราบขอบพระคุณนะคะกราบนมัสการค่
ขอบคุณนะคะขอบพระคุณ
ขอโมทนาทุกคน
ะ
เดี๋ยวต่อไปหนูจะพาพี่เบนซ์เนี่ยไปสวนสวนหนึ่งชื่อว่าเย็นเซ
ส่วน เย็นยังไงยะร้อนจะตาย
เขาชื่อสวนเย็นเซ
มันเป็นอะไรตรงนั้นมันเป็นอะไร
เดี๋ยวไปดูเองละกันว่ามันมีอะไรบ้างมันมีกิจกรรมให้พี่เบนซ์ให้ลูกเราอะไรอย่างเงี้ยได้เล่นแบบเยอะแยะมากมายเลย
จริงเหรอ เหรอ เออ เหรอ
และสวยบรรยากาศดีจริงๆมี
มีกาแฟให้ฉันกินเปล่า
สิ
เลิศไปเลย
เอาอีกแล้วหนูจะพาพี่เนี่ยขับ
ไป
ATV ไอ้รถ ATV เนี่ยนะจะเป็นชื่อพันธุ์ทุเรียนที่ปลูกที่นี่
เออ เลิศโคนิก
โอ๊ยแม่อยู่นี่
อ้าว
นี่ ยังไงคะยังไงคะ
มา มา
ยกระดับความพรีเมียมกับบุฟเฟ่ชาบูสไตล์ไต้หวันที่ชูชาบู อร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยวิธีสไลด์เนื้อแบบพิเศษจนได้เนื้อชู ศูนย์จุดหก ที่นุ่มละมุนลิ้นจนหยุดกินไม่ได้ ให้คุณอิ่มคุ้มแบบไม่จำกัดจำนวนคำ เอาใจคนรักชาบูแล้ววันนี้ ที่ชูชาบูทั้ง สาม สาขา
สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New m u X
The Origin Clinic ศูนย์สอง ห้าเจ็ดแปด สี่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 
สวนเย็นเซ อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เปิดให้บริการทั้งในส่วนของคาเฟ่ แล้วก็ที่พักสไตล์แคมปิ้ง นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมขับรถ ATV ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา ศึกษาเส้นทางธรรมชาติทั้งสวนยางแล้วก็สวนทุเรียนด้วยนะจ๊ะ ความพิเศษของที่เนี่ยก็คือเครื่องดื่มทุกชนิด สกัดจากดอกกุหลาบที่ปลูกเองตามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นไอเดียที่ create แล้วก็เจ๋งสุดๆไปเลยนะ
พี่เบนนี่แหละ
เดี๋ยวนะ
สวนเย็นเซที่หนูบอก
มันร้อน แกบอกเย็นเนี่ย ร้อนมากเลย ฉันมาทำอะไรเนี่ย
ก็หนูบอกแล้วว่าเย็นเอาไว้ก่อนแต่ตอนนี้ขอเซ
ที่เนี่ยเขาชื่อสวนเย็นเซ
ใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วมันเป็นทำอะไร มันเอามาทำอะไรเนี่ยที่นี่
หนูจะพาพี่เนี่ยขับ ATV แล้วก็ไปตามสวนเขาเดี๋ยวไปดูทุเรียนไปดูนู่นดูนี่
เออ ขับเอง
ถูกต้องขับเอง
เธอถามฉันหรือยังว่าฉันขับเป็นเปล่า
พี่เบนมันก็แค่บีบบีบบีบเฉยๆมันง่ายมากแล้วพี่รู้ไหมว่าไอ้รถ
ฮะ
ATV เนี่ยนะแต่ละคันเขาอะจะเป็นชื่อพันธุ์ทุเรียนที่ปลูกที่นี่
เออ เลิศ
ใช
นี่ไงโคนิก
่ โอ๊ยแม่อยู่นี่
อ้าว
นี่
อ๋อติดอยู่ตรงท้าย
ปวดหัวกับแม่มากเดี๋ยวเรียกเจ้าของเขามาคุยดีกว่า
พี่ขา พี่โบนี่ไงพี่โบ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โบ
สวัสดีค่ะ
พี่โบนี่คือทุกคันเป็นชื่อของพันธุ์ทุเรียน
ค่ะ พันธุ์ทุเรียนที่มีปลูกอยู่ที่สวนนะคะ
ทำไมถึงตั้งชื่อที่นี่ว่าสวนเย็นเซ
เย็นเซ
มันดูแบบญี่ปุ่นมากค่ะ
เก๋ๆเออ
เออ
จริงๆมันง่ายกว่านั้นคือจริงๆคุณพ่อชอบปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ
ค่ะ
อ๋อ
อ่าตกเย็นก็จะมีตั้งโต๊ะปาร์ตี้อะไรเงี้ยแล้วก็จะเซทุกทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
เป็นที่มาของสวนเย็นเซ
ที่เนี่ยค่ะนอกจาก ATV
ค่ะ
เราก็มีอะไรให้เราทำอีกบ้างคะ
ค่ะ
มีเป็นคาเฟ่ผลิตภัณฑ์จากคาเฟ่ทำมาจากกุหลาบที่เราปลูกเองอะค่ะ
โอ้มีสวนกุหลาบ
อุ้ยมีสวน
ใช่มีสวน
ด้วย
กุหลาบด้วย
กุหลาบค่ะ
นี่งานเรียนจบสวนกุหลาบนนท์
มีสวนกุหลาบมีสวนทุเรียน
แล้วก็มีสวนกุหลาบมีสวนทุเรียน แล้วก็ถ้าเป็นมันมีที่พักตอนนี้เราก็มีลานกางเต็นท์แล้วก็มีบ้านพักอยู่ทางด้านหน้า
ถ้างั้นคนขับไม่เป็นขับได้ใช่ไหม
ขับได้ค่ะ เดี๋ยวมีสอนขับก่อนไม่ยากค่ะ
คุณไปก่อนคุณคุณไปก่อน
เอาให้หนูก่อนเหรอ ไหน
อุ้ย
เขาหล่อมากเลยอ่ะ เขาเป็นใครอ่ะ
อะไรอ่ะมีผู้ชายมาตามมา
อุ้ย พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
อะไร
หน้าตาดีจังเลยอ่ะ
บ้านนี้เคยขับอยู่แล้วใช่ปะ
เคยค่ะ
เคยขับอยู่แล้วเยี่ยมเลย
เคยแล้วก็พาลูกเข้าทุ่งด้วยจ้ะ
เอ้า
เพราะคุณพ่อเขาแข็งแรงไง คุณแม่ไม่แข็งแรงเท่าคุณพ่อ
เธอจับนมแม่ไปลูกจับแน่นๆลูกมา
ยังไงคะ ยังไงคะ
มา เฮ้ยพ่อบอกขอเปลี่ยนคันได้เปล่าจับนมอ่ะ
ว่า
การทำหรือยังคะ
ประกันเยอะมากเลย
อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองค่ะ ตรงนี้มีประมาณ สามร้อย ต้น ประมาณสักเมษาพฤษภาก็จะได้ทานแล้ว
ปกติเขาออกลูกเนี่ยมันต้องใช้เวลากี่เดือนเขาถึงจะกินหรือเก็บได้คะ
หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
หมอนทองโลละ
ที่นี่เออ
กี่ร้อยอ่ะร้อยห้าสิบ
ถ้าเกิดช่วงถ้าช่วงนี้ก็น่าจะสัก สองร้อยแปดสิบ
อ่ะสองร้อยแปดสิบแต่ถ้า
อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดพันธุ์โบราณอาจจะสัก สามสี่ร้อย อะไรเงี้ยค่ะ
เห็นไหมล่ะแพงสุดนี่คือโลละเท่าไหร่คะ
เขาที่เขาขายกันก็เป็นแสนก็มีนะคะ ที่เขาขายเป็นลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ จริงๆ เมื่อก่อนน่ะทุเรียนน่ะคือปีหนึ่งจะได้แค่ครั้งเดียวก็คือช่วงนี้แหละ ตอนนี้ก็คือแทบจะมีทั้งปีแล้ว
มีทั้งปีแหละใช่ใช่ว่ากันว่าทุเรียนระยองเนี่ยจริงๆแล้วอร่อยที่สุดนะคะ
อ่า
เพราะว่าทุเรียนมันชอบพื้นที่ที่เป็นภูเขา มีน้ำผ่านอะไรเงี้ย มันทำให้ทุเรียนเราเนื้อแห้งอร่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าไม่ว่าจะฤดูไหนระยองอร่อยตลอด
ใช่ค่ะ
นะ ต้องพูดอย่าง
ทุเรียนเนี่ยพอเก็บเสร็จปุ๊บอะทานได้เลยไหมคะ
โอ้ยลูกใหญ่เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องบ่มประมาณสักสองสามวัน
ไม่กล้าหยิบเลยกลัวของเขาขาด
ยกยกยก
นั่นไงมันดูยังไงสุกไม่สุก
หนามมันจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ร่องอ่ะมันจะเป็นสีน้ำตาลลึกๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเกิดเราจับขั้วเนี่ยมันก็จะสากๆนิดนึง
อ่า ค่ะ
แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกปิงมันหลุดแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มสุก แต่จริงๆต้องเคาะอีกทีฟังเสียง
คือถ้ามันตันๆแปลว่ามันยังไม่โอเค
ไม่ไม่สุกมันต้องแบบปุ๊กๆอะค่ะเหมือนเหมือนทุบหมอนอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องมีช่อง
เออ
มันจะมีเหมือนมีโพรงข้างในเงี้ยมันเหมือนมันเริ่มหลุดจากเนื้ออะไรเงี้
อ่า
ถ้ามีโพรงแถวบ้านหนูจะไม่เรียกปุ๊กปุ๊กนะคะจะเรียก
ยค่ะ
เรียกว่า
บรบร
อะไร
แล้วก็นอกจากทุเรียนที่นี่ก็คือยังมี
สวนกุหล
กุหล
สวนกุห
าบ
าบ
ลาบใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอนิดนึงได้ไหม
อะไรคะ
ตอนหนูถ่ายรายการเสร็จหนูขอกินได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ <laughs> มีเตรียมไว้ให้แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปชมวิวสามร้อยหกสิบองศากันค่ะ
โอ้ยมีวิวสามร้อยหกสิบองศา
ใช่ใช่
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ที่เราขับขึ้นมาเราเห็นวิวสวยมากเลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเรียกว่าเป็นจุดชมวิวเหรอคะ
เป็นจุดชมวิวสามร้อยองศาของที่นี่อะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นสวนกุหลาบ
อืม
ที่นำไป
ทำน้ำในคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวได้ลงไปทานกันค่ะค่ะ
เอ้ ย
อ๋อ
เราเอา
อ๋อเป็น
ค่ะ
กุหลาบตรงนี้มาทำเป็นไซรัป
ไซรัป ค่ะ
แล้วก็เป็นเครื่องดื่มชื่อกุหลาบเย็นเซ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าไม่ใช่ชา
อ่า
อืม
ไม่ใช่ชากุหลาบ
กุหลาบเออ
แต่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเราก็เอาดอกกุหลาบนี่แหละค่ะ ไปอบทำชาก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋
ค่ะ
คนละมีมีหลายแบบ
มีหลายแบบ
อมีหลาย
มีหลายแบบ
ใช่ค่ะ
แบบแล้วที่นี่กุหลาบมีทั้งหมดกี่พันนะคะ
มีหลายสายพันธุ์นะคะ แต่พันธุ์ที่เราเอาไปทำน้ำที่อยู่ในคาเฟ่มีสองสายพันธุ์ก็คือเป็นบิชอปกับกุหลาบมอญของไทย
ค่ะ ค่ะ
บิชอปเป็นของอังกฤษ
อืม
ตอนนี้ร้อนแล้วไง
ร้อนแล้วหนูหิวน้ำแล้วด้วยอยากกินทุเรียนแล้วด้วยอ่ะพี่เบ
ว้าย
นลงไปเลยค่ะ
ลองไปกินน้ำกุหลาบที่เขาบอกดีกว่าไป
โอเค
ได้
ลงไปข้าง
ป่ะ
เลยค่ะเชิญค่ะค่ะ
ล่างกันขอบคุณนะคะไปลงไปข้างล่างกัน
ขอบคุณค่ะ
ทุเรียนระยองอร่อยมากเนาะ ของพี่ชื่อว่ากุหลาบไหลใจ
เหมาะกับพี่เลยเอะอะคนนั้นก็ดีเอะอะคนนี้ก็หล่อกับผัวตลอด
เฮ้ย เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกหมายถึง
หมายถึงเลิกพูดเฮ้ย
อ่ะหรือว่าเลิกกับผัว
เนี่ย ทีมงานเนี่ยจับฉันได้เห็นไหมล่ะอย่าไปบอกสิจะเลิกพูดจะผัวจับได้
เนี่ย
เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
ชูชาบูบุฟเฟ่ชาบูเกรดพรีเมียมอร่อยไม่จำกัดจำนวนคำ
มานั่งพักกันหน่อยนะแม่นะเราสั่งมาแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่เจ้าของร้านเขาก็บอกเราแล้วว่าเขาเอากุหลาบมาทำผลิตภัณฑ์เยอะมาก
อืม จริง
นะสีคุณหวานมากเลยอะ
ของน้องเป็นชากุระ
มันชื่อว่ากุหลาบเย็นเซ เนี่ยส่วนของพี่ชื่อว่ากุหลาบไหลใจเออหยิบแบบภาคภูมิใจ
อืม เฮ้ย เหมาะกับพี่เลยเอะอะคนนั้นก็ดีเอะอะคนนี้ก็หล่อกับผัวตลอด
เฮ้ย เลิกแล้วเลิกแล้ว
เลิกหมายถึง
หมายถึงเลิกพูดเฮ้ย
อ่ะหรือว่าเลิกกับผัว
เนี่ย ทีมงานเนี่ยจับฉันได้เห็นไหมล่ะอย่าไปบอกสิจะเลิกพูดจะผัวจับได้
เนี่ย
เฮ้ยมันเข้ากันนะเนี่ยเมื่อกี้พี่ถามข้างในเขาบอกว่า
ค่ะ
พี่กาแฟโทนิกนะเขาไม่ใช้โซดาแล้วเขาก็ใช้น้ำเชื่อมเอ่อกุหลาบ
ค่ะ
พี่คิดว่ามันไม่น่าเข้ากัน <laughs> คิดเอง
อืมค่ะ
แล้วมันเข้ากันเฮ้ย
เข้าเด้อ
คล้ายๆกับถ้าคนเคยกินกาแฟลิ้นจี่อ่ะอันนี้เป็นไงอ่ะ
แต่ รู้สึกน่าจะมีโซดาไหม มันซ่าๆอันนี้คือชากุหลาบเย็นเซใช่ไหมคะ
มี น่าจะ เป็นน้ำเชื่อมโซดาไอ้น้ำเชื่อมกุหลาบแล้วก็ใส่โซดา
อือฮึ และที่อยู่ข้างหน้าหนูกินได้ไหมอะพี่
ได้เซอันนี้มันคือบราวนี่
อันนี้มีกุหลาบด้วยอีกไหมคะ
ไม่มีไม่มีกุหลาบแปะอยู่เป็นเป็นเครื่องประดับ
โอ้กุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ
นั่งเนี่ยดูสวยๆเนี่ยพอพูดขึ้นมาก็เพี้ยนเหมือนกันนะฮะเราก็เพี้ยนนะ
เขาบอกว่าเนี่ยสี่สิบเอ็ดแล้วมีลูกสองอ่ะให้แบบว่าเออมีโม่งมีมาดมั่งแม่อืม
เอ อ ทำตัวร่าเริง ทำตัวร่าเริงเข้าไว้ใช่ไหม
ไม่ ก็บอกว่าให้เลิกได้แล้วไอ้ที่สนุกสนานร่าเริง
อันนี้เป็น mixed berry cheesecake โหนี่น่าสนใจ
ค่ะ
หืม ดี
ของหวานสะดุ้งเฮือกดีของเขาหัวเราะไม่หยุดเลยกินเข้าไปเอิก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 โอ๊ย
ไม่อยากจะพูด ฉันก็ขออวยเธอนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันร้อนมาก ร้อนแล้วก็เหงื่อซก แล้วก็ลูกเธอก็แบกกระเตงไปอีก เธอก็ยังดูแลตัวเองให้สวยอยู่อย่างนี้
เอาจริงๆไหมเมื่อก่อนอ่ะเปิ้ลเป็นคนสนุกยิ่งกว่านี้อีกนะแล้วก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งอ่ะเปิ้ลจะได้มามีลูก
อืม เออ อืม อืม
แล้วพอมีลูกอ่ะเป็นแม่เนี่ยเวลาก็คือเอาเทให้ลูกหมดเลยจ้ะ
จ้ะ
ไม่มีเวลาให้ตัวเองแล้วหน้าเนี่ยมันก็พังเปิง
เออ อืม
หนักสุดพี่เบนซ์ตอนท้องเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนท้องเนี่ยคนเราอ่ะมันฮอร์โมนมันเปลี่ยนไงพอคลอดลูกคนแรกออกมานะไอ้ตรงเนี้ยมาจากไหนก็ไม่รู้พี่เบนซ์คือมาเป็นวงตรงโหนกแก้มแล้วก็เข้มมาก
จริง เออ อืมอืม
คนแรกคลอดไม่เท่าไหร่อ้าวท้องคนที่สองต่ออีกคือมันก็ยิ่งแบบหนักขึ้นแล้วพอตอนที่เปิ้ลท้องคนที่สองอ่ะอายุเรามันมากขึ้นพี่เบนซ์นอกจากไอ้ตรงนี้มานะผิวแห้งอีกต่างหากแห้งถึงขั้นเนี่ยคือจับไปแล้วสากมือเลยนะและผิวแห้งไม่ว่าริ้วรอยเปิ้ลมาอีกมาหมดทั้งหน้าผากหางตาไอ้ตรงตีนกาเนี่ยนะมาเป็นแบบเป็นเส้นๆแบบยับยับเป็นจีบๆเลยไอ้ที่เขาเรียกว่าร่องน้ำหมากอะก็ลากยาวมาอย่างเงี้ยพี่เบนซ์คือตอนนั้นเรามองหน้าเราแล้วเรารู้สึกแบบมันดูแก่ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจนกระทั่งแบบทำพิธีกรพี่ปุ๋ยนิทัศน์ก็มาออกรายการเฮ้ยเขามาล้างหน้าสดให้เราเห็น
เออ เยอะขึ้น เออ เออ โอ้ อืม จีบจีบอะเนาะเออเออ อืมอืม เออเออ อืม
และพี่ปุ๋ยคือเป็นผู้ชายนะอายุหกสิบแต่ผิวตอนล้างหน้าออกมาคือแบบเฮ้ยผิวดีมากเลยอะแล้วตอนนั้นคือเปิ้ลคิดในใจนะว่าผิวพี่ปุ๋ยอะดีได้ขนาดนี้
เออ อืม
ผิวของเราก็ต้องกลับมาดีได้เหมือนกันนะก็คิดอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะวันนั้นนะเป็นจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้เปิ้ลเนี่ยตัดสินใจใช้เซรั่มไตรจีน่าตามพี่ปุ๋ย
เออเออ อืม
และนี่นะคะคือไตรจีน่าที่เปิ้ลบอกกระปุกแดงกระปุกเนี้ยเขาเป็นเซรั่มชนิดที่เข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซึมง่ายมากตัวเดียวคือจบใช้ได้ทุกส่วนช่วงแรกที่เปิ้ลใช้นะพี่เบนซ์ที่เปิ้ลบอกว่าไอ้ผิวที่มันแห้งๆที่จับไปสากมือพอทาเข้าไปมันรู้สึกมันนุ่มมันชุ่มชื่นขึ้น
อืม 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 อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่แพ้
เออ
ก็เลยใช้ต่อไปสักระยะหนึ่งคุณผู้ชมจะบอกว่าคือมันเห็นชัดมาก
อืม
ไอ้ริ้วรอยที่เปิ้ลบอกอะที่บริเวณหางตาตรงหน้าผากอะไรตรงเนี้ยที่มันเคยเป็นจีบๆเป็นยับๆมันแลดูว่ามันตื้นขึ้นเยอะมาก
เออ เออ อืม
และที่สำคัญบริเวณตรงนี้ตรงโหนกแก้มอะที่เคยเข้มๆมันก็แลดูว่ามันเบาบางดูจางลงเยอะมากเลย
อืมอืม ค่ะ พี่อะเห็นพี่ปุ๋ยมารายการ
ค่ะ
แกมาทีไรแกล้างหน้าโชว์
อืม
พี่งงมาก
อืม
พี่คือไม่ทำแน่ๆ แต่เป็นเปิ้ลมันก็ไม่ทำถูกไหม
เออ ทำค่ะพี่เบนซ์
เอาจริง
เอาจริง มาดูเลยว่าถ้าผิวที่มันดีจริงเนี่ย คุณผู้ชมจะได้มั่นใจและใช้ตามเปิ้ล
อ๋อ เอาแล้วเอาแล้วแม
ขออนุญาตนะคะพี่เบนซ์ โฟม่ล้างหน้าไตรจีน่าที่ล้างหน้าสะอาดหมดจดเพียงแค่ขั้นตอนเดียวค่ะ อ่ะเพิ่งเปิดเลยนะคะ
โอ้โห แม่เปิ้ลแม่คะแม
ล้าง่ไปเลยอย่างนี้แทบจะไม่ได้แต่งหน้าอะไรเยอะเลยอ่ะ
โอ้ตายแล้ว เออเธอแทบจะไม่มีรองพื้นที่หน้าเลยเนาะ
ใช่จริงแต่งหน้าแบบเบามากแต่ก็แต่งนะเพราะนี่เครื่องสำอางออกมาจริงๆ
ดูดิ บางมาก
ดูนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็นผิวรอบดวงตา ผิวบริเวณตรงโหนกแก้มตรงนี้
เออ
ความยืดหยุ่นของผิวรูขุมขน
อืม อืมอืม
ทุกอย่างสิ่งอ่ะดูและพี่เบนซ์อย่าดูอย่างเดียวจับ
นี่ดูดูดู โอ้ยเธอ
พี่เบนซ์เป็นไงมั่งอืม
ไม่แล้วมันมันใส
เนี่ยคือผิวของแม่ลูกสองและอายุสี่สิบเอ็ด
เอ อ
คุณผู้ชมมันกลับมาดีได้ขนาดเนี้ยเฮ้ยเปิ้ลเอาแล้วนะแล้วเปิ้ลพอใจมากๆด้วย
เออ
และวันนี้นะคะเปิ้ลมาล้างหน้า
อืม
พิสูจน์ให้เห็นผิวเนี่ยสดๆผิวปัจจุบันเนี่ยให้ดูกันไปแล้ว
เออ
ยังไงคุณผู้ชมต้องใช้ตามเปิ้ลแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองเซรั่มไตรจีน่านะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มาถึงที่จังหวัดระยองถิ่นของเปิ้ลทั้งทีโปรที่เปิ้ลจะมาให้เนี่ยบอกเลยว่ามันธรรมดามันไม่ได้
ค่ะ เออ
มันต้องเล่นใหญ่ให้สมฐานะของเรานึกออกไหม
<laughs> จัดมาจัดมา
เออเอามาแบบว่าจัดใหญ่จัดเต็มกับโปรนี้เลยนะคะห้านาทีทอง
เออ
ห้านาทีนี้นะคะเปิ้ลจะไม่จำกัดสายเลย
อืม
แต่ถ้าหมดห้านาทีคือหมดแล้วหมดเลยนะ
อ่า หมดเลย
เพราะว่าโปรเนี้ยเปิ้ลให้เยอะมากๆใครกดทันโชคดีก็โชคดีไป
เออ ค่ะ
ถ้าใครไม่ทันบอกได้เลยว่าเสียใจด้วยจริงๆนะคะ
อุ้ย อืม
กดไปก่อนจองไปก่อนนะกดไม่ทันจริงๆก็กดย้ำๆๆไปเรื่อยๆเงินมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นขออย่างเดียวขอให้โทรเนี่ยมาจองโปรนี้ให้ทันเนี่ยภายในห้านาทีนี้เท่านั้นนะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยค่ะคุณผู้ชมแล้วกดมาที่เบอร์
อืม ค่ะ หนึ่งห้า
หนึ่ง
เจ็ด
ห้าเจ็ดเจ็ดย้ำอีกทีหนึ่งนะคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ แอส ไอ นะคะไทรจีน่า
อืม
ห้านาทีไม่จำกัดสายกับโปรนี้ค่ะหนึ่งกระปุกใหญ่แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่แถมเซรั่มพกพาไปถึงสาม
อ๋อ
ห้าชิ้นนี้นะคะมูลค่า แปดพันแปดร้อย บาทแต่คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเรียกได้ว่าเซตนี้คือเซรั่มเน้นๆห้ากระปุก
เออ ค่ะ
ใช้ได้นานนะสามเดือนพี่เบนซ์หารมาให้แล้วอย่างเราตกต่อวันไม่ถึงสามสิบห้าบาทค่ะโปรวันนี้ได้เซรั่มล้วนห้ากระปุกขนาดนี้ปกติโปรอื่นนะเขาให้พกพาแค่สอง
เออ อา ค่ะ เออ
แต่วันนี้เปิ้ลให้พกพาไปถึงสามค่ะบอกเลยนะคะว่าโปรนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆห้ามพลาดเด็ดขาดระหว่างที่พูดไปเนี่ยมันไม่ถึงเหลือไม่ถึงสามนาทีแล้วพี่เบนซ์
ค่ะ อืม อ้ายรีบเลย
ใครที่ยังลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลแล้วนะคะเพราะว่ามันล้างหน้าเนี่ยโชว์ผิวสดๆให้ดูขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องจองแล้วค่ะโปรนี้
<chuckles> เอ๊ย รีบเลย
เปิดใจนะคะให้กับเซรั่มไตรจีน่าค่ะเพราะว่าเปิ้ลนะคะ
อืม
ให้แค่รายการนี้รายการเดียวเท่านั้นกดมาเลยค่ะที่เบอร์
ใช่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งแถมหนึ่งกระปุกใหญ่ และแถมเซรั่มพกพาถึง สาม กระปุก ห้า ชิ้นนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ค่ะ
และไม่ใช่แค่เปิ้ลกับพี่ปุ๋ย
อ่ะ
อาหมูพี่คิมพี่ปานพี่เอชัยยาเชฟป้อม
โอ้โห
ล่าสุดพี่ใหม่เจริญปุระค่ะมาเปิดใจนะคะใช้เซรั่มไตรจีน่าโปรวันนี้ยังไงก็ให้แค่นี้แค่ที่ทริประยองที่เรามาวันนี้เท่านั้นนะคะแค่ของแถมคุณผู้ชมก็ครึ่งหมื่นแล้วอะนะแล้วก็รายการนี้รายการเดียวเท่านั้นด้วยรีบกดมาเลยค่ะที่เบอร์
ค่ะ เออเกินนะ ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด สองกระปุกใหญ่ สามพกพา ห้ากระปุกนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่งฟรีรูดบัตรเครดิตก็ได้ของถึงมือก่อนค่อยจ่ายก็ได้เงินมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นแต่ขออย่างเดียวโทรมาจองให้ทันที่เบอร์ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะอืม
คุ้มมากๆเลยค่ะ ไม่จองไม่ได้แล้ว
จริง
รีบกดมาเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ขอบคุณมากนะคะเปิ้ล
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่เบนเช่นเดียวกันค่ะ
เออ
พี่เบนจะมาตบหนูเหรอเผือกอะ
โอ้ยนี่รุ่นนี้เขาไม่ตบด้วยทุเรียนแล้วเธอ
แล้วตบได้อะไรคะ
เขาตบด้วยโซเชียลไง
อ๋อเหรอ
โอ้ยแรง
โอ้ย แรง
คือเมื่อกี้นี้เราไปทุเรียนไปสวนทุเรียนมาจะไม่กินก็ไม่ได้เนาะเธอ
ค่ะ ไม่ได้พูดเลยมันถือว่าผิดธรรมชาติเหมือนผิดผีอะ
เอาซะหน่อย ทีมงานบอกฉันว่าอะไรรู้ป่ะ พี่พี่เดี๋ยวพี่กินทุเรียนนะเขาแกะมาให้แล้ว
นี่คือแกะแล้ว
เออ ตีดีไหม
แกะอะไรก่อน
<laughs>
ว้ายนี่ไงแม่แกะมาให้แล้วจริงๆอุ้ยแม่คำแบบโตมโหฬารมากเลยอะ
อุ้ยสวยมาก อืม ใหญ่
ใหญ่ไหม
เม็ดใหญ่เม็ด
เอ๊ะ
โอ้ยตายแล้วทุเรียนระยองอร่อยมากเนาะ
เพราะว่าอะไรอ่ะ ข้างในนิ่มแต่ข้างนอกกรอบนอกนิ่มใน
ใช่ข้างนอกอันนี้เรียกว่ากำลังกินเนาะ
เอาทุเรียนไหมคะนารา
ทุเรียนไหม
เมื่อกี้น้ำลายไหลแล้ว
ทริปนี้สนุกมาก สนุกไหมเปิ้ล
สนุกมากค่ะพี่เบนได้
นะ ได้ทำอะไรหลายอย่าง
ไม่เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง
อันแน่
เหมือนสิบสี่อีกครั้ง
นี่ สนุกมาก เดี๋ยวคราวหน้าต้องชวนมากันอีกนะ
ค่ะได้เลยยินดี
นะ มาทำกิจกรรมกันทั้งบ้านเลย สำหรับใครนะคะที่อยากจะตามเบนซ์มาเที่ยวนะคะ สามารถดูพิกัดการเดินทาง พร้อมกับลุ้นรับของรางวัลที่ท้ายรายการได้เลยนะคะ
ถึงเวลาบอกพิกัดการเดินทางกันแล้วนะจ๊ะ เริ่มออกเดินทางด้วยรถตู้หรือรถยนต์ส่วนตัวจากกรุงเทพมาที่วัดคลองพระเจ้า จังหวัดระยอง ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองชั่วโมง สี่สิบหก นาที จากนั้นก็ไปจิบกาแฟชมวิวที่สวนเย็นเซ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบสอง นาทีจ้ามาถึงคำถามประจำสัปดาห์ อ่ะ หม่ามีเบนซ์และหม่ามีเปิ้ลขับ ATV ที่ไหน เข้ามาตอบคำถามได้ที่ Facebook Fanpage FollowMe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจเขาด้วยเนาะ คำตอบที่ถูกต้องและถูกใจที่สุด จะได้รับของที่ระลึกจากรายการไปเลยจ้า ผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกในสัปดาห์ที่แล้วก็คือ ยังไงก็อย่าลืมยืนยันสิทธิ์ในแฟนเพจของเราด้วย
Amarin Tiwi.